ครับเมนูที่เราสั่งมาก็มาแล้วนะครับของห้องอาหารบีชนะครับของโรงแรมเลอเมริเดียนเขาหลักนะฮะก็มีนะครับสปาเกตตี้นะครับโอโอริโอนะฮะนะครับ ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ อ่า ก็ ไม่เอาไม่ชอบครีมนะฮะก็เลยสั่งเป็นโอริโอนะฮะแล้วก็นี่ครับ เป็น local นะครับของพื้นบ้านนะฮะก็มีเป็น กุ้งผัดกะปินะฮะอันนี้นะครับกุ้งผัดกะปินี่ฮะ ประมาณนี้นะครับอ่านะฮะ มาอีกเมนูหนึ่งนะครับอันนี้ผมสั่งมาแก้เผ็ดหน่อยก็จะเป็น ทอดมันกุ้งนะครับ ก็ จัดจานได้สวยงามนะฮะภาชนะนะครับอย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาดู มาดูซิกุ้งเด้งไหมนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ มาดูกันนะครับ มาที่นี่ดิอ่านี่เลยนะครับ โอเคนี่ฮะ โอ้โหนี่นะครับ กุ้งล้วนๆมาเดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะ อืม อืม ถือว่าโอเคนะครับเป็นเนื้อกุ้งเด้งๆเลยนะฮะแล้วก็กับน้ำ มาพื้นที่เออมาทะเลก็ต้องนี่นะฮะกับน้ำมะพร้าวเลยครับ อืม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ กับห้องอาหารบีชนะครับของเลอเมริเดียนเขาหลักนะฮะ นะครับกับมื้อดินเนอร์นะครับ กับเส้นทางผู้กองช้างเช่นเดิมนะฮะ